สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอเรื่อง พระปรางค์วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ในวัดระฆังแห่งนี้มีพระปรางค์อยู่หลายองค์ด้วยกัน แต่มีองค์ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ พระปรางค์องค์ใหญ่ พระปรางค์องค์ใหญ่นั้นสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธา สร้างพระปรางค์พระราชทานร่วมกุศลกับพระพี่นางเธอองค์ใหญ่ คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงกรมพระยาเทพสุดาวดี พระนามเดิมว่าสา มีนักวิชาการกล่าวว่าการสร้างพระปรางค์จะประดิษฐานพระพุทธรูปโลหะ คือพระศรีอริยเมตไตร พร้อมกับบรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชศรี แต่ปัจจุบันพระอัฐินั้นได้นำลงมาประดิษฐานที่ตำหนักของสมเด็จพระสังฆราชศรีให้ประชาชนได้สักการะบูชา ส่วนรูปแบบสถาปัตยกรรมของพระปรางค์องค์ใหญ่นี้ประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ส่วนฐาน ฐานชั้นล่างสุด เป็นฐานลานประทักษิณ ตามมุมนั้นตั้งเสาหัวเม็ดทรงมัน จากนั้นจะเป็นฐานปัดฐานสิงห์ ซึ่งฐานนั้นย่อมุมไม้สามสิบหกส่วนที่สองเป็นส่วนเรือนธาตุทำเป็นซุ้มจรนำโดยทิศตะวันออกมีบันไดทางขึ้นสู่เรือนธาตุ ด้านที่เหลือสามทิศ เป็นซุ้มจรนำประดิษฐานพระพุทธรูปยืน ส่วนที่สามคือส่วนยอดของพระปรางค์ประกอบไปด้วยชั้นอัสดง ประดับครุฑยุดนาคทั้งสี่มุม ทิศหลักและทิศย่อยนั้นประดับรูปยักษ์ เหนือขึ้นไปเป็นชั้นรัดประคต ด้านทั้งสี่นั้นเป็นซุ้มบัตรแถลงประดิษฐานพระพุทธรูป ส่วนด้านข้างทำเป็นกลีบขนุน ถัดขึ้นไปเป็นบัวกลุ่ม รองรับยอดนพศูนย์ พระปรางวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ บรมครูทางช่าง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระองค์กล่าวว่า เป็นพระปรางค์ที่ถูกแบบที่สุดในประเทศไทย เป็นพระปรางค์รัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่มีสวดทรงงดงามมาก จนยึดถือว่าเป็นแบบฉบับของพระปรางค์ในยุคต่อมา ดังนั้นแล้ว ขอเชิญชวนทุกท่านมาชื่นชมความงามของศิลปะไทย พร้อมกับสะสมบุญสร้างกุศล เพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อมาวัดระฆังแห่งนี้